ไปดี่ตอนเศร้าตอนนี้เฮากลังยี่ดอนคอนที่เกา่าขึ้นทางไดนแล้วมันเนี่้นาา่ารักเลยว่ะพอ,อทางรัดเลยเนะาะเอกชนหนึงไปแล้วเสียเงินบิสออกลาทำอิดคอยจะพาไปบึงบรรยากาศตอนเศร้าที่เงียบสงบและวิวตอนเศร้าอ,อยู่ข้างคานขัข้ว ใกล้ๆที่พักของฮอนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเศร้าบรรยากาศที่เงียบสงบเนาะพิธีชีวิตของสาวบ้านหลังจากนั้นพวกงองก็จะเริ่มเที่ยวในจุดทำคิกิก็คือพิบึงหวัวรถไฟเกา่า เ้นเ้นทานก็จะอยู่ก็มันใกล้ๆกับบนทีพ่พักของพวกเราห่างจากทีพ่พักของพวกเราประมาณ500เมตรออกจากที่พากก็ข,กขี่รถไปซื้อประมาณ500เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอหัวรถไฟเก่าสมัยสงคามที่ฝรั่งมาเห็ดไว้ให้คุณเรา ันจะมีหัวใหญ่กับตัวนะเดวมันเบ่งตามแผนที่เด้เออหัว,นะห,วหัวนั้นมันจะไก่ก้อนนี่นี่แต่เอาอ่านประวัติเบ่งเบ่งดีนี่ก็ได้ ชุดโตไปแมนพวกเขาจะขี่รถสมบรรยากาศโอมเกาหน่อยหนึ่งโดยการขี่รถทีบหลังจากนั้นพวกเขาก็จะปั่นรถที่ไปต่อที่น้ำตกลีผีซึ่งกระบอกไกจากที่พักของเราป,ปันใดเนาะประมาณ4-5กิโลเนมะมโหดป้ายบนนี้มันที่ว่าพวกเาจะเอี้วขัวเข้าไปประมาณ400เมตรตามเส้นทางก็จะหอบทางเข้าของน้ำตกลีผี หรือน้ำตกสมพมิตรนี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าของบริเวณทางเข้าน้ำตกลีผีเราจะย่างเข้าไปบนเล็กปนไหนเนาะ ส่วงนี้จะไม่มีคนมาเทีย่ยวกันไหนเพราะมันเป็นช่วงโควิดฉะนั้นที่ว่าจะบ่ได้ซื้อปีซื้อยังงานเข้ามาบึงบรรยากาศด้านในก็จะเจอสุมไผ่ที่ว่าเป็นบิวที่งามก่อนจะหอน้ำตกก็จะมีระ,ะสุมไผ่ละล้าสุมสามารถถ่ายรูย่นได้ก็จะได้รูที่งาม ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะแล้ว่าก่อนไปเที่ยวน้ำตกพวกเฮากะไปเอไซ้ไปทางสุ่มไผ่เพื่อไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมันจะมีหอกราบไหว้ของสถานที่ที่นี้ที่น้ำตกตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่น้ำตกสุ่มพนิษหรือว่ามีอีกซีหนึ่งเอ้นว่าลีผีเฮาก็กราบไหว้ขอพรจากนั้นพวกเราก็จะ

งามอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศน้ำตกรีผีดิวดอนคอนบรรยากาศธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะครสวยสดงดงามข้างหนึ่งต้องได้มาเยี่ยมชมมาฮอดมาถึงเนะาะมาเ้อ kia. Okay, Tư hàng bạn lên. ไไข่ออมาพินี้อยู่หรอบทุกทุกเลยบกักบักกมันยืนอนปาเลยเห็นเบอร์พูได้เมื่อกอใครใ,ให้ไอ้สายลิ้ก็ลือกเปใต้เอออู้ระบงังเธอหนึ่งองสามาหนึ่งสองสามอ้ส้มงามราะเพินั่งหาแนอนเด็ดเด็ดยอดเลย วิดีโอบนกก่อนไอเก็บวิดีโอบันียวก่นแต่จะในชีหาไทายกูมีเจ็ดเส้น ออสองสายมันมีสองสายน้ำนะเจ็สายน้ำเลยเนาะหลังจากที่เที่ยวชมเบิ่งนําตกเรียบร้อยแล้วพวกเราก็จะมาแวะอยู่ห้างอาหารใกล้ๆน้ำตกนี่เนาะคือจะมีอาหารเครื่องดื่มให้บริการบรรยากาศเป็นตันนังท้ายนี้ต้องขอบใจทุกคนที่ติดตามคลิปนี้แต่ต้นถึงจบ ฝากที่ตามคลิปต่อไปและอย่าลืมกด subscribe กด comment กด Share กด l ไลพื่าเป็นกำลังใจให้คอยในเดชคอบคอณใจ